ถ่ายทอดสดไทยเกาหลีพีคมาก แอฟ ทักษอรโผล่เชียร์ แต่น้องปีใหม่พีคกว่า เรียกว่าใจจดใจจ่ออย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับแฟนบอลชาวไทยที่รอชมฟุตบอลทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเกาหลี หลังจากนัดที่แล้วนั้นเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง และมานัดนี้ทีมชาติไทยเป็นเจ้าบ้านในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก และก่อนเกมจะเริ่มต้นกล้องในสนามนั้นก็แพลนไปเจอกับสาวสวยที่สะดุดตาขึ้นมาเลยล่ะค่ะ เพราะว่านั่นก็คือนางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างแอฟ ทักษอรที่เข้ามาเชียร์ถึงสนาม แค่นี้ก็เรียกว่าพีคแล้ว เท่านั้นยังพีคไม่พอ เพราะเมื่อกล้องถ่ายไปที่สนาม ก็ได้เห็นน้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักของแม่แอฟนั้นมาร่วมเกมนี้ได้เป็นมาสคอตเดินคู่กับซองอึนมิงกัปตันทีมเกาหลี งานนี้ทำเอาโฟกัสไม่ถูกจุดกันเลยทีเดียวค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ